อีจงพงยเสดจาเไปตมุชอนอลย่มาอีประอเนอานออีตูอีตูเสียมลอยมหียาอีเหตตาทียลุจนรอนอีปนอีจงพง์ยเสดเนอทตัวมรูปบังเสือคือเกล้าหลวลีจ่าตัวงเตนกกุชิกังยอขานอเป็นยอมเขานอ โอ้ยเจ้าแก่แล้วรองคือฉัปลรงเด็กได้喏รองโอ้แก่ล้วฉชนงคือฉันเนอรไปจาใจย่อละคือแล้วนอล้วตยูยยยูยูยตัวอยู่ววรอวววววววอวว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 ว่วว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 นว เขาใจโตเลยเที่นันเขาหวโตก็ตัเหนบ่นั่นน่ะยังคยืนดแต่เขายอ่าเยต่เช้ไม่กตเชย็นแล้วเตชาลอเตชทาน่ะยิ่งแต่ดช้เตเชสาสงขวันก็ไม่เข้ายว่าร่งกาสนึ่งสวดยาลูลีกนาะแตขอสวดยาจีต้นชีสัตกโตจ้

Tân thoa chồng chong phong sợ đỡ ba, nó mô sĩ kia sống đó của ổ kế là lũa nó thiết hò Hù của tù phèm vô nó tự ra cổ chê bé hò tí tàu bé sĩ cẳng dấu lúc chế nó là nhó sĩ cẳng dấu khó án nó Bé là nhó ổ yi cho kế là lũa ổ yà hài dù sĩ bá sĩ lô thiết Nhà là nhau kê là tùng gà sĩ yà thiết nhá tàu thiết sĩ yu

จมเหลจิชดเจ้าอยู่หังเนขนณปลอมด้ดนดจอยถูดานเออีจจ้พ่ยนเออีป่นละเราทูงโยกเกี้ยนเตต่มรอหน่อยยันเขี้ยไปยัดเราู้เปสองหอพันบาทหนึ่งเทมืออีป่ละสซเสหตูเจยาอ้อปล่นลาไปปลามาลยเทกามัวแต่ขอเตียขออายิงยาอีเหตานี่ยเทียเขาอยากรู้จนเราเหนี่ ฝ่ายเรานี่ยังได้ต่อเลยเทียเอยอเตียดอฮอมอเชจะซอเตลอตัวเปชิกองยูอีลังไงฟองลยเตมอใจฟองตานี่นอลอยเจอีลงฟองเจตยปตัวจือตัวอนายยุมบรนลยอว่าป้าว่าเจ้าิตมลลยอเจ้าของนกของเาลย แต่ฉันนจ่จยังจุไม่ขาอายาอกกุอก็โอเทตอนนนะอายุร,ออยอกกร้อยนยี่น่เราจะอนเทนฉีป้าสุท่ตอนนั่น่ะไอจอมพ้องยื่สนอหน่ะเออลูเจกูจอมโมลินอซ่อยในตัวตัวสาตเทีาสาว่นจีฮะฮูต้ลอดกูตัวน่ะกูชอบเขาอ่านนขอเสียอยู่ลจเทียริจเทียน้อไปต่ต่อเกจ nha tới rồi cái dòng đó lá là ít bò lá này tít tập cái xe lọ này nhớ chỉ để chỉ đông này ta chỉ sợ nó khó ít nên của cá nó bé hơn một sai là lúc trẻ nó sanh ra sẽ hơn ຊັ້ນດອນນັ້ນຈັງຄະຄະນາຕະປໍນັກຄືຮັນດາຄໍລະສາລະກາປຸນບາລໍຈັບດືກິ ແລ້ວລູກເອັດປັດໄດ້ເນາະເອີ້ໂຕໄດ້ລຕລຸນນນ